พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ อู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พี่น้องจ้าเลิกงานบ่าย 2พุ่นลมแห้งแห้งแล้วหิมะเป็นหิมะเปียกๆไหมพี่น้อง ว่าแม่นอัน20 เส้นพุ่นบ่ค่ะนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นเพื่อนร่วมงานข่อย ป้าด รถอันนี้พวกไอ้ที่บ่มีหิมะนี่เพิ่นพึ่งเข้ากะมาเด้อค่ะกะบ่าย Hello
Terve!
<laughs> Terve.
Sirike, mitä?
Mä mietin, kun kenen on auto? Mä tuun aamuun. Kenen auto? Se minun paikka!
Ei, Minun paikka, minun paikka, minun paikka, minun paikka. Vesan paikka,
Tuussa huomenna.
Vesan paikka, joo.
Tuussa. Hyvä.
Hei, miten sinun olkapäät jaksaa?
Mut ai, kaikki hyvin. No ei enää kipiä.
Ei enää.
Ei enää.
No problem.
Yeah, no problem. Mä tuun huomenna ja tiistai.
Minä myös.
Mutta mä sain uusi työpaikka.
Ihan tosi.
Niin, hoivamme Kellokoski ihan lähellä 2 kilometriä kotiin.
Sulla on 2 kilometrin työmatka. Vai?
Joo, lähellä.
Koska aloitat siellä?
8. tammikuu. Mä sain sopimut, mä sain sopimut, joo.
Voi Jeesus, voi Jeesus. Jätät meidät.
<laughs> Häh?
Meidät jätät.
Joo. Hyvä, hyvä. Kaksi.
No, parempi palkka.
Parempi on, kyllä, on kyllä.
Joo. Joo.
Vanha koti, kyllä on, joo. Katso minun auto! นี่ค่ะพี่น้อง รถอีหล่าเขาแพง แต่ว่าเป็นอันหิมะเปียกเด้อพี่น้อง ว่าหันลิงกำลังเว้ากับอันหมู่เฮ็ดงานเด้อจ้ะเว้ากับหมู่เฮ็ดงาน เราเลิกงานนำกัน โสดได้อนั่นพี่น้องโสดผู้บ่าวได้อนั่น <laughs> มาพี่น้องมากวาดหิมะซอยแหน่ลินเอามือกวาดเดี๋ยว เปิดรถบ่ได้เพราะว่าต้องกวาดหม้องนี้ออกก่อนนี่ค่ะ กวาดหม้องนี้ออกก่อน แล้วก็สิไปสตาร์ทรถได้หวานเนาะพี่น้อง สตาร์ทรถก่อนเอ้ย น้องจ้า หิมะตกบ่หนาวดอกค่ะ แต่ว่า สตาร์ทรถก็พุ่นค่ะมันในรถแล้วมือตื้อบ่ สตาร์ทรถปุ๊บเฮาก็เปิด ลมเปิดอันนี้เลยพี่น้อง พุ่นน่ะป้าดเพลงข่อย ดัง เอากับสิ น้องมากวดหิมะซอยเนี่ยค่ะ
No niin, hyvää joulua, Siri.
Kiitos samoin ja huomiseenkin.
Kiitos huomiseen.
นี่ค่ะ พี่น้อง มันกวาดง่ายอยู่ค่ะ เพราะว่าอันมันเป็นอันน้ำเนาะค่ะเนาะบ่ได้แข็งบ่ได้ติดลบแหมพี่น้องจักว่าจังใดล่ะบ่ได้ติดลบเนาะค่ะ กวาดง่ายอยู่ แต่ว่าเพิ่นตกมาหนา ถ้าว่าติดลบนี่โอ้ยบ่อยากสิพาเลยพี่น้องเอ้ยคุณเห็นบ่ตกไปแล้วเพื่อตกคักบ่พี่น้อง เห็นบ่เออเอ้ยเอ้ยมาเด้อค่ะเด้อชีวิตเมียฝรั่งอันนั้นกับเพื่อนร่วมงานพุ่นเฮ้ยยาลีฝรั่งเนี่ยนะอันนั้นก็โสดได้พี่น้องมีแต่คนโสดเด้นี่ฝรั่งเฒ่าโสดเขาเจ้าบ่เอาเมียดอกพี่น้องซุมนี้เขาเจ้าค้านดูแลอยู่ผู้เดียวสำบายบ่ได้ไปดูแลไผเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละฝรั่งส่วนมากเป็นซี่ล่ะค่ะ อันนั้นก็เฒ่าแล้ว เอ๋ผู้ลิ้นบ่น้ำมังหันกะเฒ่าแล้วมัน50กว่าแล้ววะ50กว่าหรือว่าบ่แม่นสิ60แล้วบ่ฮะโอ้ยพี่น้องหนาวส่ำนี้ล่ะค่ะเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งหน้าลิ้น